บารมีของใหม่ล่มเย็นสมัยรับราชการ ยังหลงเหลืออยู่ในหมู่ชาวบ้านทั่วไป และในทำนองเดียวกัน ความเกลียดชังไอ้เลือดอย่างเข้ากระดูกดำ ก็ยังลากลึกอยู่ในหัวใจของประชาชน การเคลื่อนไหวของคนหนึ่งคนใด ย่อมอยู่ในสายตาของชาวบ้านเสมอ ดังนั้นเมื่อรถของไอ้เลือดออกจากเมืองไปถึงจุดหมายปลายทาง ข่าวก็ไปถึงหูของใหม่ พวกเราเห็นรถไอ้เลือดวิ่งตรงไปบ้านสวายอีกหลายคันครับ มันทิ้งระยะกันมากโข ทำทีว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน แต่ความจริงคือใช่ มันไปขนข้าวที่กักตุนไว้ คันแรกเพิ่งจะไปถึง ผมก็มาบอกท่านปลัดนี่แหละ ไม่พลาดแน่นะ ไม่ถามลูกน้องเพื่อความแน่ใจ รับรองเลยครับ ข้าวไอ้เลือดเก็บไว้ที่นั่นมาก ชาวบ้านแถบนั้นเช่านาไอ้เลือดทำทั้งนั้น ลูกน้องรับรองแข็งขัน เอาละแกกลับไปก่อนไปซุ่มอยู่ต้นทาง ถ้าเห็นอะไรผิดปกติให้บอกพวกเรา ข้าหมายถึงตำรวจ อย่าให้พวกเราปะทะกับตำรวจนอกจากจำเป็น ลูกน้องกลับไป ไม่มองหน้าหญิงสาวในชุดกางเกงบลูยีนเสื้อแขนยาวพับแขนขึ้นมาใต้ข้อศอก ซึ่งยืนฟังอยู่เงียบๆ เรามีงานต้องทำอีกแล้วไหม เขาบอกเสียงต่ำๆ เอายังไงว่ามาสิ หญิงสาวผู้กล้ำกล้านกับชีวิต เอ่ยขึ้นเสียงเกลียม อยากจะให้ไหมเป็นคนสั่ง ทำไมคะ สมมติว่าผมไม่อยู่คุณคุมพวกเราแทนผม ทดสอบความสามารถว่างั้นเถอะ อีไหมหัวเราะเหี้ยมเหี้ยม ทำนองนั้นแหละ ผมจะเป็นสมุนของคุณคนหนึ่งจะทำตามคำสั่งทุกอย่าง ว่าไปเลย อีไหมตบมือสามฉาด สมุนร่างเกลียมคนหนึ่งถลันออกมาจากกระท่อมหลังซึ่งอยู่ถัดไปไม่ไกลนัก มายืนตรงหน้าหญิงสาว บอกพวกเราทุกคนให้ทยอยกันไป ใช้มอเตอร์ไซค์คันละสองคน ทิ้งระยะให้เห็นกันว่าเป็นคนละพวกไม่ใช่พวกเดียวกัน จัดการกับรถบรรทุกของไอ้เลือด ถ้ามันสู้ยิงอย่าให้เหลือแล้วเผาเสีย ถ้ามันไม่สู้ล่ะครับ สมุนถาม ปล่อยให้มันหนีไม่ได้ต้องจับมัดไว้ก่อนแล้วเผาทำลายเสีย ข้าวแพงนะครับนายหญิง ลูกน้องเตือนสติ แพงก็เป็นคนของไอ้เลือด มัวคิดมากเสียเวลา รีบไปบอกพวกเราให้ออกเดินทางเดี๋ยวนี้เพราะพวกมันไปถึงสวายกันแล้ว สมุนซักซ้อมความเข้าใจอยู่ครู่หนึ่งจึงผละกลับไป ไม่นานเสียงมอเตอร์ไซค์เคลื่อนผ่านไปทีละคันเป็นระยะระยะ ไม่ค่อยสม่ำเสมอนัก ไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะตั้งแต่มีถนนดี ชาวบ้านก็มีปัญญามีรถขี่ขับกันให้เกลอ และมีอยู่บ่อยๆที่พวกเด็กหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์เต็มถนน เร่งเครื่องแข่งกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เป็นเรื่องปกติธรรมดา ชาวบ้านเห็นอยู่เป็นประจำ อีไหมเก็บลูกซองแฝดต่อด้ามเข้ากล่องสะพายไหล แล้วพูดกลั้วหัวเราะ ในหนีเป็นดนตรี วันนี้จะบรรเลงให้สนุก ไม่ยิ้มพลางถาม เราจะไปกันหรือยัง ไปสิ เสือไม่ทำหน้าที่ขับนะ เหาะไปเลยเจอตำรวจก็อย่าหยุด ไหมจะซัดเองถ้าจำเป็น ซัดตำรวจด้วยหรือ อ้าว ก็คุณบอกว่าคุณบูชิดเข้าข้างไอ้เลือด ต่อไปนี้ไม่มีการเหลียงกันอีกต้องซัดกันตามฟอร์ม แล้วแต่หัวหน้ากันแล้วกัน แต่อย่าห้าวนักนะแล้วอาจจะเจอตำรวจมาจากที่อื่น ผมหมายถึงตำรวจในบังคับบัญชาของบูชิด ไม่ว่ามาจากที่ไหนถ้าขวางเป็นฉะกันละ ไอ้ไม่ยิ้มส่งหมวกกันน็อกให้อีไหม หญิงสาวรวบผมแล้วสวมหมวกทับไว้ ดึงแว่นจากกระเป๋ามาใส่ ความเป็นผู้หญิงก็ลบเลือนไป กลายเป็นหนุ่มน้อยรูปร่างเพลียวลมขึ้นมาทันที เช่นเดียวกับไม่เมื่อสวมแว่นฉับเข้าไป ใบหน้าของเขาเปลี่ยนแปลงจนจำไม่ได้ มอเตอร์ไซคันสุดท้ายห่อตะบึงไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อไปถึงทางแยกเข้าบ้านสบาย มอเตอร์ไซคันหนึ่งซึ่งทำเป็นเสียอยู่ตรงทางเข้ารายงานว่า รถผ่านไปเจ็ดคันแล้วยังไม่กลับมาสักคัน เออรออยู่ที่นี่แหละ ถ้าเห็นอะไรผิดปกติให้รีบไปบอก อีไหมว่า ทางหนีเป็นทางตันนะครับ เราอาจจะหนีลำบากถ้ามีเรื่อง สมุนบอกอย่างห่วงใย เราไปตามทางเกวียนได้ ทางระหว่างหมู่บ้านก็พอไปได้ ขับระวังระวังกันหน่อยก็แล้วกัน ไม่สอด เสียงปืนดังลั่วมาแต่ไกล หูผึ่งกันทุกคน เงี่ยหูคอยฟังอย่างตั้งใจ เสียงระเบิดสนั่นสถานก้อง เฮ้อคงฟาดกันเข้าแล้ว สมุนคนหนึ่งลองขึ้น มอเตอร์ไซค์ของไอ้ใหม่พุ่งไปตามถนนลูกรังอย่างรวดเร็ว และตะกุยเอาฝุ่นฟุ้งเป็นทางเหมือนควันพวยพุ่งออกจากจรวด กลางทุ่งเบื้องหน้าโหนนไฟกำลังลุกโหมรถบรรทุกคันหนึ่งอยู่ข้างทาง กลิ่นข้าวไฟไหม้โชยขลุง กระบะตัวถังติดไพโซน และส่วนหนึ่งฐานน้ำหนักกระสอบข้าวไม่ไหวทำให้รถเอียงและคว่ำลงข้างทาง กองไฟลามติดหญ้าแห้งและสั่งข้าวเป็นบริเวณกว้าง ควันตลบกลบบริเวณนั้นจนมองไม่เห็นทาง ห่างจากรถคันนั้นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ ชายร่างดำผอมเกร็งถูกมัดมือไพล่หลัง จ้องหน้าไอ้ใหม่ซึ่งจอดรถลงตรงหน้า แล้วถามลูกน้อง มันมาคนเดียวหรือ สองคนครับ แต่คนนั่งบนกระสอบข้าวโดนปืนล่วงอยู่โน่น ชี้มือไปในร่างชุดดำ ซึ่งคว่ำหน้าอยู่กลางดงหญ้า มันยิงสู้ครับต้องเก็บตามระเบียบ และไอ้หมอนี่จะทำยังไงครับ ประโยคหลังสมุนหันไปถามอีไหม คุมตัวมันไว้ก่อนเอาไปรวมไว้ที่ปลายสตึงดีไหม อีไหมหยอนถามแล้วหันมองใหม่เป็นเชิงปรึกษา เอาไปไว้ทำไมที่ปลายสตึง ไม่หยอนถาม มันจะได้ไม่กลับไปบอกไอ้เลือดสิ ถ้าอย่างนั้นเอาไปนิคมสร้างตนเองบ้านปราสาทดีกว่า พาเดินลัดป่าไปเลย จากบ้านสวายไปบ้านปราสาทไม่ไกลเท่าไหร่พอเดินไหว ก็ดีเหมือนกันว่าแต่ว่าถามมันหรือยังไอ้เลือดส่งรถมากี่คันและใครเป็นคนควบคุม อีไหมเห็นชอบด้วยแล้วซักต่อ พวกมือปืนที่ไอ้เลือดจ้างมาใหม่เป็นคนคุม มันเหี้ยมครับ ขนาดคุมคนรถไว้แล้วมันยังสู้แต่มันยิงไม่ถนัดเพราะผมกับเพื่อนแอบตัวถังรถ สมุนรายงานคล่องปาก งั้นไปกันเถอะ สอนถ่ายสองคนพอไหวไหม ไหมฝาถาม ไหวครับเราสอนกันบ่อยๆลูกหนองตอบ งั้นไป ถึงทางแยกก่อนถึงสบายแล้วปล่อยให้คนหนึ่งคุมไป ถ้ารถไปไม่ไหว ถ้าไหวก็ไปกันทั้งสามคน ไปรออยู่บ้านปราสาท อีเสือสาวกลับขึ้นนั่งสอนท้าย แล้วไอ้ไม่ห่อรถต่อไป ระหว่างทางพบรถไฟไหม้อีกสามคันแต่ไม่มีคนอยู่เลย ไอ้ไม่จึงห่อมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงยุ้งฉางของไอ้เลือด รถทุกคันถูกขับจ่อเข้ากับยุ้งฉาง และไฟกำลังลุกไหม้ ทั้งรถและฉางข้าว คนขับรถและมือปืนสี่ห้าคนถูกควบคุมตัวไว้ห่างๆ มันหนีกันไปได้หลายคนครับ ลูกน้องเข้ามารายงาน อีไหมสั่งการทันทีว่า เรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวพวกนั้นไปตามตำรวจมา แล้วก็บอกลูกน้องให้คุมเชลยไป ส่วนที่เหลือให้ย้อนกลับทางเดิม พวกสมุนทำตามทันที ใหม่ล่มเย็นตะโกนบอกชาวบ้านที่แอบมองดูอยู่ห่างๆ เราเล่นงานเฉพาะไอ้เลือดเท่านั้นนะพี่น้อง มันขูดเลือดพวกเรานัก มันข่มเหงหนามใจพวกเราเหลือเกินแล้ว ต้องล้างบางกันที ใครไม่อยากเดือดร้อนก็อย่ามาเกี่ยวเด้อ พวกเราบอกต่อๆกันไปด้วย บอกอีไหมกับไอ้ไหมไม่ยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้าน ใครเดือดร้อนอะไรให้เขียนประกาศไว้ เราจะมาจัดการให้ ชาวบ้านหนีกันวุ่นวายท่ามกลางเสียงมอเตอร์ไซค์ที่แผดก้อง และทยอยกันหนีไป ไอ้ไหมกับอีไหมกลับเป็นคันสุดท้าย และไปไม่ถึงครึ่งทาง ยามต้นทางก็รถมาบอก สารวัตรบูชิดขนตำรวจมาเต็มคันรถเลยครับ เข้ามาในนี้หรือ อีไหมถามอย่างหลอนลน ครับ มารถแลน โน่นไงครับ ควบคุมฝูงมาโน่น งั้นพวกเราแอบข้างทางเร็วเอารถลงไปซ่อนด้วยปล่อยให้ผ่านไปเราค่อยเปิดต่อ ทุกคนทำตามคำสั่งอย่างพร้อมเพรียง อึดใจเดียวมอเตอร์ไซค์ที่จอดออกกันอยู่ก็หายไปจากถนน ตรงนั้นเป็นละเมาะห่างไกลจากหมู่บ้าน ใช้เป็นที่หลบซ่อนได้เป็นอย่างดี และแลนด์โรเวอร์รีบร้อนเกินไป จึงไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติบนท้องถนน เงียบเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ถูกไถขึ้นมาอยู่บนถนนเป็นแถว ใครออกนำหน้าไปสักคนไปดูตรงปากทางมีตำรวจอยู่หรือเปล่า อีไหมสั่งการทันที มีครับ ปล่อยตำรวจลงตรงปากทางสองคน สมุนที่เฝ้าต้นทางบอกทันที แล้วตอนเอ็งหนีมาตำรวจเห็นหรือเปล่า ไอ้ไม่ถาม เข้าใจว่าเห็นและคงจะสงสัยจึงห่อรถตามมา แต่คงไม่ชำนาญทางจึงขับช้า ไอ้ไม่สบตากับอีไหม บอกด้วยสายตาว่า แก้ปัญหาสิหัวหน้าวันนี้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าแล้วนี่ อีไหมยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมก่อนจะบอกกับทุกคนว่า ลุยทัวไปเลยพวกเราใครขวางลุย แล้วพยักหน้ากับไอ้ไหมสั่งว่า เรานำทุกคนตามมานะ ไม่เสี่ยงไปหน่อยหรือ ไม่ติง วันนี้ฉันเป็นหัวหน้า ทุกคนต้องทำตามคำสั่ง อีไหมพูดเสียงกล้าว ตกลง ถามเพื่อความแน่ใจเท่านั้นไม่มีอะไร ไม่ออกรถทันที ตะบึงไปด้วยความเร็วสูง ใช้ปืนสั้นก็พอนะ ไม่บอกระหว่างทางแต่ความเร็วของรถไม่ลดลงเลย ไหมจะยิงตรงเป้าเอาแค่พิการ อีไหมตอบกลัวหัวเราะ ไม่มีแววหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ไม่ท่ารุนไปหน่อยหรือตัดอาชีพกันเชียวนะนั่นนะ อีไหมหัวเราะเสียงแหลม กล่าวอีกบ้า ดีซะอีกพวกตำรวจจะได้ไม่กล้าตามเพราะกลัวโดนตัดอาชีพ <laughs> ฮ่าฮ่า โดนจังๆคงขาด แล้วอีไหมก็หัวเราะขันคำพูดของตัวเอง ปล่อยให้ไหมล่มเย็นหัวเราะตามไปด้วย และหัวเราะเพราะรู้สึกขันจริงๆไม่ได้เสแสร้งแม้แต่น้อย เป็นจังหวะเดียวกับที่รถพุ่งจะออกถนนใหญ่ เสียงหัวเราะนั่นเองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฉงนยืนเบิ่งมองตะลึง จนรถของไม่ผ่านไปแล้วจึงร้องเอะอะกันขึ้น และเป็นคณะกลุ่มเสียงท่อไอเสียแผดเสียงสนั่นกลบเสียงหลองโวยวายเสียสิ้น ไม่เคยมีธรรมเนียมที่ไหนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะขัดขวางรถของชาวบ้านโดยไม่รู้ใครเป็นใคร เจ้าหน้าที่ตำรวจสามคนจึงอ้าปากค้างมองตาม จนฝูงมอเตอร์ไซค์ลับตาไปทางอำเภอปราสาท ยอดจริงๆ ไม่ชูหัวแม่มือให้อีไหม ถ้าขันจนกลั้นหัวเราะไม่ไหวอาจจะยุ่งก็ได้ ช่างหาเรื่องมาพูดได้เหมาะกับเวลาจริงๆไม่ได้หาเรื่องมาพูดนะตั้งใจจะทำอย่างพูดจริงๆ แต่เห็นตำรวจแกงงเลยไม่รู้จะทำยังไง ลองขวางสิถ้าไม่ขาดทั้งพวง แล้วคนทั้งสองก็หัวเราะกันอีก และเร่งความเร็วขึ้นอีก นำหน้าลูกน้องแยกเข้าเส้นทางจะไปยังบุรีรัมย์ มุ่งไปสู่นิคมสร้างตนเองบ้านปราสาท และเป็นขณะเดียวกันกับที่บูชิต ยืนหน้าเครียดอยู่หน้าดวงไฟลูกใหญ่ที่เผาผลาญยุ้งฉางของไอ้เลือดพินาศวอดวาย เขายืนไม่พูดไม่จา จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมชาวบ้านใกล้บริเวณนั้นมาสามสี่คน จึงหันมาถามอย่างสุภาพ เห็นไหมนะใครเป็นคนมาเผาฉางข้าวนี่ ชาวบ้านสันศีรษะ พวกนั้นเป็นคนหลายนะ ถ้าปิดบังความจริงอาจจะมีผิดด้วย เขาพูดเป็นเชิงคู ชาวบ้านสั่นหัวตามเดิม ไม่เห็นใช่ไหม บูชิตซักลองเชิง ชาวบ้านพยักหน้า หนาเป็นใบ้หรือเปล่า ชาวบ้านสั่นหัวอีก แล้วทำไมไม่พูดบ้างล่ะ สั่นแต่หัวจะรู้เรื่องกันหรือ ชาวบ้านสั่นหัวเป็นอาชีพตามเคย บูชิดหน้าแดง ตาลุกวาวเพราะเกิดความรู้สึกว่านี่มันล้วนกันนี่หว่า พวกไอ้ใหม่แน่ๆเลย เดี๋ยวก็รู้ เขาคำรามในลำคอ จบตอนที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ